สวัสดีครับผมชื่อทีนะครับ
สวัสดีครับชื่อโดนะครับ
ของกินอะไรที่ต่อให้อิ่มแค่ไหนก็ต้องกิน
ผมนี่แหละฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครหล่อที่สุด1 2 3เราจะไม่ถ่อมตัวกันเหรอ
ใครดื้อที่สุด 1 2 3
มันงงแงอ่ะมันชอบงงแงผม
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
โดนเตะ
เฮ้ย
ใครกินเก่งที่สุด1 2 3อุ้ยมือสั่นมือสั่น
ผมกินวันละมื้อเองผมไม่ได้กินเก่งนะ
เฮ้ย
จริงเหรอทำไมกินวันละมื้อ
ผมนอนทั้งวันเลยไง
ใครน่ารักที่สุด
พี่โดน่ารัก
โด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 น้องทีน่ารักไหม
พี่โดเขาแบบชอบแบบว่าเหมือนแบบได้เพื่อนใหม่เขาก็แบบทิ้งคนเก่าเลยครับ
อะไรไม่มีอ่ะ ก่อน
ใครโรแมนติกที่สุด
ไม่รู้ว่าผมว่าผมกินมีโนโตะอ่ะผมแบบ
ยังไง
ก็แบบเป็นคนแบบใส่ใจอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่ใช่มั้งน่าจะขี้หยอดมากกว่า กินกำเดียวเอ้าหมดละ
ด้วยสูตรพิเศษของทางร้านยะคือบอสาบขาวสักหน่อยกินคำเดียวเอ้าหมดเลย ไปสิไปคิดหรอว่าเอามาเฮ็ดเป็นขนมทองม้วนแล้วสีแซ่บปานี่
กินกันเพลินๆแป๊บเดียวอ้าวเบิด โดยสูตรพิเศษของทางร้าน ทำให้หาไม่กินไม่ มาใส่ กินเพลินๆเดี๋ยวใจเอาโลกเอาแม่ซ่า
20 วิ
แพงๆห้อยคอห้อยคอ
เพชรสร้อยคอ
สร้อยอะไรสร้อยอะไร
กุชชี่
สีเหลือง
ทอง เขาเรียกว่าอะไรแม่มีเด็ก
ท้อง
แม่มีเด็ก
แม่มีเด็กมีลูก
ทองเอาไปอะไรทองเอาไป
ชุบลูกชุบลูก นี่เอง ฟังข้าดีๆนะ ปลาช่อนแม่ราเนี่ย ของดีเมืองสุพรรณบุรี
สิงห์บุรี
อ๋อ เมืองสิงห์บุรีโอ้ อนามาปัจจัยปัจเจ ดูออกยังดูออกยังดูออกยัง
ด้วยแล้วด้วยครับหมอปลาครับ นำไปทำอาหารก็อร่อย
จริงปะเนี่ย
วอหนึ่งวอหนึ่ง จอห์นวิกเข้าสิง
น่ากลัวเริ่มน่ากลัวแล้ว
มีคนซุ่มอยู่2 นาฬิกา
จริงปะเนี่ย
ที่ผสมผสานไปด้วยเนื้อปลาช่อนที่เป็นของคาวและมีทองม้วนที่เป็นตำรวจอยู่ตรงนั้น มาซื้อกันเยอะๆนะครับ
อ่า
เอาปืนมาด้วยนะครับ
เอาปืนมาด้วยเหรอ
ผู้ที่ได้เป็น King of Cute Boy EP ที่ 22 ได้แก่
น้อง